มาดูขั้นตอนของการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามนะครับ อันนี้ให้ลงในหน้าเว็บนะครับ เข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่าคนละครึ่งเฟสสาม จากนั้นก็เลื่อนไปที่เว็บไซต์ของคนละครึ่งนะครับ กดเข้าไป ให้เราเลือกคำว่าลงทะเบียนรับสิทธิ์ สำหรับประชาชน จากนั้นก็อ่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับ เลื่อนมาจนข้างล่าง กดข้าพเจ้ายอมรับ แล้วก็กดคำว่ายืนยัน หลักเกณฑ์ กดเข้าไปคำว่ายืนยัน จากนั้นก็ใส่ชื่อคำนำหน้า ชื่อเป็นภาษาไทย ชื่อกลางไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ นามสกุล จากนั้นก็ใส่รหัสหลังบัตรนะครับ พลิกบัตรประชาชนด้านหลังแล้วก็ ดู แล้วก็มาพิมพ์ตามนะครับ ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนของการใส่ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็ใส่ให้ครบเลย อาชีพเสริมถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ จากนั้นก็เมื่อใส่ข้อมูลนะครับ แล้วก็ให้เลื่อนดูว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ ดูรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็กด ลงทะเบียน นะครับจะให้เราตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดยืนยัน จากนั้นก็รอนะครับ ทางระบบส่งหมายเลข โอ ที พี มาที่โทรศัพท์ ของเรานะครับ จากนั้นเราก็เอาหมายเลข โอ ที พี ตรงนี้ นะครับ ไปใส่
แปดหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่ง กด ระบบได้รับข้อมูลแล้วจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติ ต่อไป ภายในสามวันจากนั้นกด เรียบร้อยครับ นี่คือวิธีการ สมัคร คนละครึ่งเฟสสามนะครับ